เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ อย่างน้อยเราไม่ทั้งเบื่อหัวหน้าแล้วก็เบื่อองค์กร <laughs> อะเบื่อหัวหน้ารักองค์กรทำอย่างไรดีนะครับ จริงๆนี่คือสาเหตุที่หลายๆคนนะครับสมัครงานบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับระดับโลกนะครับระดับประเทศ องค์กรเนี้ยอยากทำงานมากอยากร่วมงานมากนะครับแต่ดันไปเจอหัวหน้างานที่เรากำลังจะทำงานด้วยเนี่ยไม่น่าร่วมงานด้วยเลยนะครับหรือหลายๆคนนะครับตอนสัมภาษณ์งานไม่เช็คสัญญาณสัมภาษณ์งานให้ดีว่าบริษัทเนี้ยน่าทำงานด้วยหรือเปล่าหนึ่งในนั้นก็คือสัญญาณคือหัวหน้างานนั่นเองนะครับว่าหัวหน้างานเรานั่นแหละน่าทำงานด้วยหรือเปล่าสำคัญมากกว่าองค์กรอีกดังนั้นถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้นะครับสิ่งที่พี่เบนแนะนำอย่างแรกนะครับคือถ้ายังรักองค์กรอยู่นะครับขอให้ลองหา opportunity ในองค์กรดูนะครับ HR เขาจะมีตำแหน่งงานต่างๆที่เปิดอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีการประกาศอยู่แล้วนะว่าตำแหน่งงานนี้เปิดตำแหน่งงานนั้นเปิดแผนกนั้นเปิดแผนกนี้เปิดเขตนี้ประเทศนี้หรือว่าภาคนี้ภาคเหนือภาคอีสานอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลองดูว่าเนื้องานไหนที่เราสามารถสมัครได้นะครับดังนั้นขอให้เช็คนะครับว่า career opportunity ในองค์กรเรามีอะไรบ้าง ขอให้กดสมัครเลยครับเราจะได้เปลี่ยนหัวหน้างานนะครับแล้วก็อยู่ในองค์กรที่เรารักเหมือนเดิมอันนี้คือการแก้ปัญหาระยะแรกเลยนะครับแล้วก็หัวหน้างานจะให้ไปไม่ไปหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวลองมาเช็คกับเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ดูนะครับมีวิธีการแก้ไขอย่างไรลองคุยกับ HR ในองค์กรดูนะครับอันที่2เนี่ยถ้าองค์กรไม่มี opportunity ในองค์กรให้เลยนะครับแล้วหัวหน้างานยังเป็นคนนี้อยู่ไม่มีหัวหน้างานใหม่มาแน่นอนหัวหน้างานไม่ลาออกแน่นอนหัวหน้างานอยู่ที่นี่แน่นอนรักตำแหน่งนี้มากนะครับสิ่งที่พี่เบนอยากให้โอกาสอยากให้ทุกคนให้โอกาสตัวเองใช้คำนี้ดีกว่านะครับคือการหางานใหม่นะครับการหางานใหม่ไปที่อื่นนะครับลองเปิดตัวเองดูนะครับว่าออกจาก comfort zone ลองดูว่าเฮ้ยอาจจะมีงานที่เรามีความสุขมากกว่านี้ก็ได้นะอาจจะเป็นองค์กรที่เรารักองค์กรมากกว่านี้แล้วก็ขอให้ใช้ประสบการณ์เนี้ยในการเรียนรู้ว่าเราต้องเลือกหัวหน้างานมากกว่าองค์กรที่เรารักนะดังนั้นขอให้ย้ายไปที่ใหม่นะครับก็เลือกหัวหน้างานก่อนองค์กรนั่นเองนะครับแค่นี้แหละก็จะเป็น solution ที่2 solution นะครับที่อยากจะแนะนำในเบื้องต้นนั่นเองนะครับและถ้าในอนาคตปลอไว้แล้วกันหมายเหตุไว้ว่าถ้ารักองค์กรนี้มากๆอาจจะย้ายไปที่ใหม่นะครับ 2-3 ปีกลับมาที่เดิมอาจจะเนื้องานเราโตขึ้นตำแหน่งงานโตขึ้นนะครับเราก็เปลี่ยนหัวหน้างานละใช่ไหมอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันกับหลายๆ candidate นะครับดังนั้นก็ขอโชคดีนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับขอให้เจอทั้งหัวหน้างานที่ดีและองค์กรที่เรารักนะครับ